อะไรบ่คะ ตัดได้บ่ล่ะ เออ ต้นนี้น่ะ นี่ต้นเหลืองๆ นี่ เอาไปทำเบ็ดตกปลา ต้นสะตอ ต้นสะตอยังไม่มีลูกสักที มีหน่อไม้ไหม โอ้ บรรยากาศหลัง นาเหมือนเดิม พาทุกคนมาชมบรรยากาศหลังฝนตกจ้า ยามเช้าๆ สายๆ ฝนก็เหมือนจะตกอีก ท้องไร่ท้องนา
มันถึงจะขึ้นให้เรา มันต้องแต่งกิ่งก้านมัน
ขวางทางเขาบอก บาดมือนี่ปันอันมีดแล้วเนาะ บาด เลือดไหล อันนี้กี่โมงแล้วนะ เป็นบรรยากาศดีคัก
โทรศัพท์ก็อยู่กับมือนะ
โอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ ปาด คือยาวคัก
เอายาวๆ
ต้องตัดข้างล่างออกอีกเนาะ จะทำเบ็ดไว้ตกปลา อันนี้คลิปทำเบ็ด ถ้าตกปลาเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่ง ใครที่ติดตามก็จะเห็น ถ้าใครไม่ติดตามไว้ก็ติดตามไว้ พูดแล้ว คลิปหาอยู่หากิน เอาสายเบ็ดอันเก่ามามัดอันใหม่ <laughs> เพราะว่าอันเก่ามันหัก เบ็ดมันหักไป ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ มันเก่าแล้ว วันนี้เราได้มะม่วงมากิน จักมะม่วงอีหยังเนาะ แก้มแดงๆ อยู่ เหลืองๆ อยู่ กิน โอ้ สายยาวเนาะ ลูกลอย ลูกตุ้มบ่ เขาเอิ้นอีหยัง คือสิฝนตกตลอดเวลานี่ ท้องฟ้า เสียงนกนี่เนาะ เสียงนก นกเล็กนกใหญ่ ขั้นตอนสุดท้าย มัดดีๆ เด้อ ระวังได้ปลาใหญ่หาย
เชือกมันสั้นไป เอาตรงนี้บ่
ตรงนั้นน่ะ
มีดโต้ปะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะตัดตรงนั้นทิ้ง แต่หนูตัดตรงนี้ มันยาวเกิน ตัดทิ้ง บ้านผู้ใดเปิดเพลง
มันแตกในหน้าก่อน
ปั๊ด เมฆนี่แหม ก็ฝนสิมาอีกเนาะ เบิ่ง อย่ามาเด้อ อย่าฟ้าวมาเด้อ ยามแลงค่อยมา
อันนี้ต้องเก็บไว้
เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย อันเก่าเก็บไว้ แต่อันใหม่อะ
เด้อ อันใหม่
มื้อนี้เอาคุมานำ มื้อนั้นบัว เสร็จแล้วจ้า อันใหม่ โห โคตรยาว สายยาวไหม
นิดนึง แต่ก็โอเค
เออ ขอให้มันมานเด้อ อันนี้ อันใหม่ สาวนิ้งกำลังไปตกปลาจ้า ไปลองเบ็ดใหม่ทุกคน เดี๋ยว รอชมคลิปหน้าต่อจ้าทุกคน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยจ้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย